สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ หลังจากที่พักเที่ยงไม่พอนะคะฝนตกก็มากระหน่ำซ้ำ โอ้โห แฉะสิคะทุกคนค่ะโน เจ้าคุณปู่ใช้งานได้แล้วนะคะ นี่ได้ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายแล้ว พี่ชายก็ ร่วมด้วยช่วยกัน กับหัวหน้าจร๊ยเนาะ ส่วนหัวหน้าจร๊ยนูน โกยดินละโกยดินอยู่ด้านนู้นแล้วจ้า ว้าวว้าวว้าว เราไม่ได้ใส่หมวกนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปใส่หมวกก่อนไปเอาหมวกก่อน แฉะมากเลยทุกคนดูอะ มาต่อกันค่ะทุกคนค่ะโอ้ยดูท่าทางนะแฉะเลย จะพึ่งจะไม่ล่มหัวสักขมำตัวเองนี่ ฮะ เอฟ ซี โน่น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 หัวหน้าเดินขึ้นมาแหละ ว้าว เราอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันแฉะจริงๆนะทุกคนค่ะ เมื่อกี้ฝนตกแรงด้วย อืม ส่วนรถไถนะคะนูนไปเกรดทาง เกรดทางให้ ชุมชนนะคะ เพราะว่าหลังฝนตกอ่ะถนนจะลื่นมากเลยค่ะ มันเป็น ดินแดงๆอย่างนี้ด้วยเนาะมัน พี่หนึ่งก็จะทำการเกรดไปเรื่อยๆค่อยๆทยอยเกรดออกทีละนิดละนิดละกันอ่า ส่วนเจ้าคุณปูและหัวหน้าจร๊ยนี่ ร่วมด้วยช่วยกันอย่างขมักเขม้นค่ะทุกคนค่ะปูช่วยหลานนะ อืม เดี๋ยวเจ๊พึ่งจะพาไปหาหัวหน้าจร๊ยนะคะทุกคนค่ะ นี่เจ้าคุณปู่ก็อยู่นี่ ไปเดี๋ยว เดี๋ยวพาเดินไป ไปหาหัวหน้าจร๊ยแฉะก็ช่างมันเนาะทุกคนเนาะ แฉะก็ช่างมัน เพื่อ เอฟ ซี เดี๋ยว เดี๋ยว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  อ้าวอ้าว อย่าล้มก็พอ อย่าล้มก็พอ ไป ดูว่าน้ำนะทุกคน นี่นะ เป็นสนามนะมีแต่น้ำเลย ฝนตกเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะทุกคน นะ ไปเดี๋ยวเจะพึ่งจะพาอ้อมไปนู่น ไปหาหัวหน้าหน่อยเนาะ นี่เดี๋ยวจะพาอ้อมไปทางนี้ ค่ะอ้อมมาแล้ว อ้อมมาหาหัวหน้าจร๊ยฝั่งนี้แล้ว นี่เดี๋ยวพามาดูการทำงานของหัวหน้าจร๊ยฝั่งด้านนี้ โอ้ย โอ้โห ส่วนคุณปู่ก็อยู่ฝั่งโน้นนะคะ เนาะ ร่วมด้วยช่วยกัน ลุย วันนี้งานของหกล้อ จบค่ะ จบเกมแล้วหกล้อทำงานไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกแรงลื่นอันตรายด้วย งานที่เหลือก็ตกเป็นของ รถ แบ็คโฮทั้งสองคันนะคะมีเจ้าคุณปู่และเจ้าไขลาน รับบทหนักค่ะวันนี้รับบทหนักหน่อย แต่ก็ สองแรงแข่งขันค่ะร่วมด้วยช่วยกัน อย่างน้อยมันต้องดีกว่าหนึ่งเนาะสองต้องดีกว่าหนึ่งเอาเป็นเป็นกำลังใจให้ทั้งหัวหน้าและ พี่ชายบ้านนานะคะเนาะให้ ให้ทุกคนไหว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเพิ่งหาที่นั่งก่อน เออ นี่ หลังฝนตกอากาศก็จะอบอ้าวอบอ้าวหน่อยนะจ๊ะ โอ้ย วันนี้ถ้าไม่มี ปัญหาและอุปสรรคอันใดมาเพิ่มเติมก็หัวหน้าน่าจะเอาฝั่งทางด้านนี้ให้เสร็จนะคะ เนาะเพราะว่า ทางด้านนี้ก็เสร็จไปแล้วนั่นน่ะเห็นไหม โอ้ดูคลื่นลูกรังสิคะทุกคนนี่ แจ๋ว มุมเป็นมุมค่ะ เฉียงเป็นเฉียงองศาเป็นองศา เนาะทุกคนคะ หัวหน้าจร๊ยสายโหดเรา ฝีมือไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยอะ เหลือ เหลืออีกครึ่งทางสำหรับด้านงาน เอ่อดึง ดึงดินและดึงสโลป สระ สายโทสิบสองนะคะ หัวหน้าก็จะทำไปเรื่อยๆสไตล์หัวหน้าแล้วค่ะ ตอนบ่ายยังไม่ได้กินกาแฟเลยนะคะ เดี๋ยวก็หิวหิวกาแฟแล้วหัวหน้าจร๊ยเนี่ย ถ้า ถ้ายืนอยู่มุมนี้จะเห็นเจ้าคุณปู่ด้วยนะคะโน่นเจ้าคุณปู่ก็ขมักเขม้นใช่น้อยเหมือนกันนะคะสู้ไม่ถอยเหมือนกันเจ้าคุณปู่นี่ใจสู้สุดๆค่ะเจ้าคุณปู่ยอมรับเลย เพราะว่า พี่ชายแกบอกว่าคือถ้าทำงาน เราจะมีความรู้สึกว่าเรา เรามีคุณค่าแต่ถ้าเราไม่ได้ทำงานเหมือนเราไม่มีคุณค่านี่ พี่ช่างแจ็คก็จัดการ ไป อะไรนะถอดไปเชื่อมให้เหรอน่าจะใช่นะคะทุกคนค่ะเจ๊พึ่งก็ อะไร โอเค อ่ะหัวหน้าใช้บอกว่าให้ไปบอกพี่ชายว่าให้ขยับไปทางไหนอะ มันก็ไม่มีทางให้เราไปเลยเราต้องเดินอ้อมอะ โอเคค่ะโอเคโอเคโอเคแป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่นะ ไป แม่นหยังเนาะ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 คือสิมาให้ไปอีสัตว์ยางแถวประทานนี่ มันแห้งแต่สิหมื่น ว่าน่ะ ถ้อยกองดินกองบักใหญ่พุ่นเดียวพี่น้องค่ะบ่แม่นว่ามันน้อยๆดิ ดินนี่ ว่าน่ะ น้ำซ้ำเป็นลูกลังดินบักย่างงามเลย หัวหน้าจรอยถ้อยสอง อันทางพี่กะแมนเด้ค่ะนี่ กองโจโกอยู่นี่กะแมน เอาไป เขาใส่ไปกับไปตัว พูด ทีมงานหกล้อมาแต่ใสละแมนว่า ฮะ มาแต่ใส ไปฝอยไปเล่นใสมาเนาะเด็กหน่อยนี่ อึบอึบ ไป ไป เขาสั่งมา เราก็จะไปบอกเขา ว่ามันเป็นอะไร ทำไมหัวหน้าจรอยถึง กลัวจังเลยเพราะว่ามันเป็น ท่อน้ำประปานะคะทุกคนเนี่ยประปานี่แหละ กลัวโดนท่อประปา แต่ถ้าเกิดโดนท่อประปามันอันตรายเนาะ เขาหมู่บ้านจะไม่มี ไม่มีน้ำประปาใช้ เดี๋ยวจะอยู่ยากอีก โอเค อ่ะโอเค ไปก็ไป ไปก็ไป ไหนอ่ะ พี่จอยบอกว่าระวังน้ำท่อน้ำประปานะ อ่ะโอเคบอกให้แล้วนะคะทุกคนค่ะทุกคนได้ยินเนาะเป็นพยานนะว่าเจ๊พึ่งมาบอกแล้วนะ เอฟ ซี เนาะคอยดูคอยลุ้นต่อไปค่ะโอเคค่ะเจ๊พึ่งบ๊ายบายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ